วันนี้เราจะมาทำคลิปแรนดอมนะคะ คลิปนี้ ในหัวข้อว่า เขามีความคิดอยากจะแต่งงานกับคุณไหม อันที่จริงอ่ะ ทั้งคุณทั้งเขาเนี่ยรักกันมาก ตัวเขาเนี่ยอยากผู้ชายคนเนี้ย เขาชอบผู้หญิงสองคนพร้อมกัน แล้วก็ เขาก็เป็นคนที่กลัวเมียนะ เป็นคนกลัวเมีย เขาอยากจะมีเมียสองคน คุณก็เนี่ยสิบถ้วยเนี่ยการสร้างครอบครัว มันเป็นความคิดที่ว่าคุณน่ะไม่พอใจเขาที่ว่าเขาเนี่ยคบซ้อน คุณน่ะไม่พอใจเขานะที่เขาคบซ้อน คุณรู้สึกเหงา คุณรู้สึกเหงา คุณอยู่โดดเดี่ยว คุณมีความรู้สึกว่า เขาอะไม่ค่อยมีเวลาให้คุณ เพราะว่าเขาอะมีเมียสองคน คุณรู้สึกเหงา เวลาเวลาเขาไม่อยู่เนี่ย คุณก็จะเอารูปเขาขึ้นมาดู แต่คุณอะรักเขามาก แล้วคุณก็ดื่มเหล้าจัดด้วย เพราะคุณเครียด ผู้ชายคนนี้เขามีเมียสองคน แล้วก็กลัวเมีย เขาก็รักคุณด้วย รักคนนี้ด้วย บางทีอ่ะ เวลาคุณโกรธเนี่ย เขาก็ง้อคุณ เวลา เวลาคุณกับเขา ทะเลาะกันเนี่ย เวลา เวลาที่คุณกับเขาอะทะเลาะกัน เขาก็จะเป็นฝ่ายตามง้อตามงอนคุณ ตัวเขาเองอะอาจจะมีเมียสองคน แล้วมันก็มีความเป็นไปได้สูงอะที่ว่าคุณอะ จะเป็นเมียน้อย เหมือนเขาอะมีเมียสองคน แล้วเขาก็กลัวเมีย เขาก็รักคุณด้วย เขาก็รักอีกคนหนึ่งด้วย เวลา เวลาคุณทะเลาะกับเขา เขาก็ง้อคุณ เวลา เวลาเขาไม่อยู่เนี่ย คุณก็คิดถึงเขา แล้วเวลาเขา เวลาคุณทะเลาะกับเขาเนี่ย เขาก็มาง้อคุณเนี่ย เนี่ย เวลาคุณงอนเขา เขาก็มาง้อคุณ เวลาคุณ เวลาคุณทะเลาะกับเขาเนี่ย คุณก็รอให้เขามาง้อ พอคืนดีกันเนี่ย คุณก็มีความสุข แต่คุณก็จะรู้สึกเหมือนกับว่าตัวเองอะ เอ่อ โดนหลอก คุณก็มักจะดื่มเหล้าจัด หรืออาจจะแบบ เป็นโรคซึมเศร้า คิดมาก ดื่มเหล้าจัด ถ้าถามว่าเขาอยากจะ แต่งงานสร้างครอบครัวอะไรกับคุณไหม เขาอยากค่ะ แต่คุณอยากกว่า ถ้าถามว่าเขาอยากแต่งงานสร้างครอบครัวกับคุณไหม คำตอบก็คือว่าเขาอยาก เขาก็อยาก เขาก็อยากแต่งงาน อยากจะสร้างครอบครัว แต่อาจจะทำไม่ได้ แต่ไพ่ขึ้นดีอยู่นะ ไพ่ก็ขึ้นว่า เอ่อ ไพ่มันขึ้นประมาณว่า เพศตรงข้ามเนี่ยก็รักคุณมากนะ เนี่ยเพศตรงข้ามก็รักคุณมาก อันนี้ก็คือเหมือนกับว่าเวลาทะเลาะกันผู้ชายก็ง้ออะไรอย่างเงี้ย แต่คุณเนี่ยมักจะชอบมีอาการซึมเศร้าเผลอๆก็ดื่มเหล้าหนักอะไรอย่างเงี้ย เนี่ยแบบเป็นผู้หญิงกินเหล้าเนี่ย ก็สำหรับคลิปนี้นะคะ ก็ขอให้ทุกท่านโชคดี รับทำนายดวงเป็นการส่วนตัวแบบมีค่าครู ท่านใดที่สนใจกรุณาแอดไลน์มาเอจะทิ้งที่อยู่ไลน์ไว้ใต้คลิปค่ะ